อย่าเฝ้าเก่งนะ
ปอกมะม่วงแบบมืออาชีพเนี่ย บ่ได้มือสนใจหยังดอก มันคนเขามาเบิ่งแล้ว
อีเดีย
ใช่นี่ ใช่นี่ เออ ใช่
ปอกเลย
บ่เน้นคน บ่เน้นคน
บ่เน้นคน เอา บ่เน้นคน ก็เอาแต่คนเลยวะ
บ่อย บ่เน้นคนเนี่ย
เอา ได้ปอกไว้เนี่ย
เอาไปเลยนะ 5 4 3 2 1
5 4 3 2 1 0 นำบ่ บรรยายให้เขาฟังได้ไหมว่าเฮ็ดเนี่ย
ปอกมะม่วงแบบมืออาชีพนี่ เออ ถ้าบ่มืออาชีพนี่คือบ่มีมีดสองคมนะ
อ๋อ
ถ้ามีมีดสองคมนี่มืออาชีพแล้วเด้นี่
ต้องใช้มีดสองคม
เราจะเอาลงไปอัพเนี่ยเป็นการปอกมะม่วงแบบมืออาชีพนี่ครับ
โอ้ย เบิ่งปอกเนื้อเสมอกันเลย เอา
ไม่ได้เรียก บ่ได้เอิ้นนั่นเนื้อเสมอกันเด้บ่ได้เอิ้นว่าปอกเร็วเด้
เขาเอิ้นว่าหยัง เขาเอิ้นว่าหยัง
ไอ้พวกที่ปอกเร็วก็จะแบบนึง อันนี้บ่มืออาชีพมึงวะ
เด้
เออ นี่ มือนี่มีอาชีพนี่เห็นไหม
อ๋อ
เราไม่ต้องการวิวเยอะครับ 10 วิวเนี่ยพอแล้ว ไม่ต้องการเป็นล้านวิวก็เขาดอกคน
คลิปนี้จะเอากี่วิวครับ
เฮ้ย 10 วิวครับผม
10 วิว
10 วิวนี่ฉลองครับ แล้วก็มาสับ
นี่
สับเราก็ไม่ได้เน้นรวดเร็ว ไม่ได้เน้นสวยงาม
ไม่ได้เน้นสวยงาม
เน้นหมดครับผม
เน้นหมด
มันอยู่แล้ว มะม่วงมันดีอยู่แล้ว
การสับมะม่วงจากดร.ทรายนะครับ
เฉาเหวย เฉาเหวยครับ
มะม่วงได้มาจากไหนนี่ครับ
เจ้าลักมา
ลักมา
ถามแม่ล่ะว่าที่บ่บอกเด้เนี่ยว่าลักมาเนี่ย เอาเลยฮู้จักเบิดเลยว่าลักมะม่วงมาเนี่ย
ดร.ทรายไปลักมะม่วงมาปอกนะครับ ปอกแบบมืออาชีพ
หมดครับผม บ่เบิดตะแกนครับผม สุดยอดไป
สุดยอด
เนี่ยอาชีพใหม่เกิดขึ้นแล้วนี่เห็นไหม
สุดยอดจริงๆ ครับ
มีแค่นี้อาชีพอ่ะ
นี่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสับมะม่วงให้ด้วยนะครับผม
โอเค
สนใจคลิปต่อไปโปรด
เอากะหันมาล่ำลาได้ไหม
เอากะลาแล้วได้ปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้ว
ปิดแล้ว
โอ้ย